นอกสภาครับก็เป็นควันหลงแล้วครับคุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้คุณอมรัตน์โชคปมิตต์กุลนะครับจากก้าวไกลที่อภิปรายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกประยุทธ์ก็ตอบกันไปวันก่อนสิครับใช่ไหม ไปกล่าวหาคุณอมรัตน์บอกว่านายกเต่านะครับนายกประยุทธ์ก็บอกว่าคนก็เตี้ยไปเยอะมุดอยู่หลังม็อบนะครับ ก็เป็นสีสันในการอภิปรายคราวนี้แต่เรื่องมันไม่จบครับ เพราะว่าคุณอมรัตน์เนี่ยไปโพสต์ต่อใน Facebook คุณแรมโบ้ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจึงนำความไปแจ้งต่อตำรวจปอท.นะครับข้อหาความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ แล้วก็ความผิดมาตรา 112 กล่าวหาว่าเป็นทำนองว่าเป็นผู้สนับสนุนผู้ชุมนุม นะครับที่ทำผิดมาตรา 112 ก็ไปแจ้งความ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับเป็นคู่ระหว่าง คุณสุทิน คลังแสงที่อภิปรายเรื่องโฮปเวล นะครับแล้วกล่าวหาว่ารัฐบาลปล่อยปละละเลยไม่ไปหาคนมารับผิดที่ทำให้เกิดความเสียหายกับการยกเลิกโฮปเวลและก็บริษัทเอกชนก็ฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับ 20,000 กว่าล้านและพาดพิงว่าคุณสุเทพนี่แหละทำให้เกิดความเสียหายปรากฏวันนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณไปที่ศาลฟ้องคุณสุทินครับ <laughs> นะครับก็ได้อีกคู่หนึ่งคุณสุเทพจัดหนักยื่นฟ้องสุทินคลังแสงอภิปรายใส่ร้ายบิดเบือนทำประเทศเสียหายจากโครงการโฮปเวลนะครับนี่ก็คือที่เป็นผลพวงนอกสภา